ทองคำหนึ่งออนซ์ในปี สองพัน มีราคา สองร้อยแปดสิบ ดอลลาร์สหรัฐในปี สองพันยี่สิบสาม ทองคำราคาขึ้นถึง สองพัน ดอลลาร์ เมื่อเทียบกับสถานการณ์สกุลเงินดอลลาร์สหรัฐได้สูญเสียคุณค่าไปถึง สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ในเวลา ยี่สิบสาม ปีทำไมถึงเป็นแบบนั้น เพราะเราเชื่อว่าทองคำค่ำค่าจำกัดในการหาได้ ในขณะที่สกุลเงินแบบดั้งเดิมมีการสร้างได้ไม่จำกัด หนึ่งในคุณลักษณะที่โดดเด่นของสกุลเงินคริปโตคือเทคโนโลยีบล็อกเชนสามารถรับรองจำนวนเหรียญหรือโทเค็นทั้งหมดที่จำกัดและไม่สามารถเพิ่มเติมได้ รุ่นแรกของคริปโตบิตคอยน์ได้พิสูจน์แนวคิดนี้ โดยมีมูลค่าที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ด้วยหลักการพื้นฐานของความขาดแคลนที่ขับเคลื่อนความต้องการและมูลค่า ความก้าวหน้าที่ตามมาในเทคโนโลยีบล็อกเชนทำให้มีการขับเคลื่อนความต้องการและสร้างความขาดแคลนเพิ่มเติมที่เรียกว่า Tokenomics Metfi เป็น DAO ที่ลงทุนในโปรเจกต์ Metaverse เอ ไอ และเว็บ สาม ที่มีศักยภาพในนามของชุมชน โดยสมาชิกแต่ละคนถือส่วนแบ่งที่สัมพันธ์กับสินทรัพย์ในกองทุน สินทรัพย์ดิจิทัลพื้นฐานของ Metfi คือ Metfi Utility Token ซึ่งเป็นโทเค็น บี อี พี ลบยี่สิบ บนบล็อกเชน บี เอ็น บี Metfi Token เป็นส่วนสำคัญของ Metfi เอ็น เอฟ ที ที่สร้างผลประโยชน์สิทธิและอำนาจภายใน Metfi DAO เมื่อคุณเป็นเจ้าของ Metfi เอ็น เอฟ ที ที่มี Metfi Token ที่ stake แล้วคุณไม่เพียงแต่ได้รับ Metfi Token ทุก สิบสอง ชั่วโมงแต่ยังมีสิทธิ์เรียกร้องสินทรัพย์ในกองทุนของ Metfi พร้อมกับสิทธิ์ในการลงคะแนนเสียง และการยับยั้งในการตัดสินใจและธุรกรรมที่สำคัญที่ส่งผลกระทบต่อ DAO รวมถึงโปรเจกต์ที่เราลงทุน และบ่มเพาะฟังก์ชันทั้งหมดนี้ถูกกำหนดและล็อกใน Smart Contract ที่ได้รับการตรวจสอบอย่างอิสระหลายครั้งโดยผู้ตรวจสอบบล็อกเชนชั้นนำของโลก CertiK Metfi ใช้สองเครื่องมือของ Bitcoin ที่เป็นระบบในการรักษาความขาดแคลน Bitcoin และ Metfi ทั้งคู่มีจำนวนโทเค็นจำกัดที่ไม่สามารถเพิ่มเติมได้ Bitcoin และ Metfi ทั้งคู่มีการ Halving ตามกำหนดซึ่งทำให้อัตราการเข้าสู่การหมุนเวียนของโทเค็นใหม่ลดลง Metfi จะมีการ Halving ทั้งหมด หก ครั้งที่ห่างกัน หก เดือน การ Halving ครั้งแรกเกิดขึ้นในเดือนเมษายน สองพันยี่สิบสาม และการ Halving สุดท้ายจะเกิดในเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบห้า ในแต่ละเหตุการณ์ Halving จำนวนของ Metfi โทเค็นที่เข้าสู่การหมุนเวียนผ่านการ staking ของ เอ็น เอฟ ที จะลดลงครึ่งหนึ่ง แต่ที่ดีกว่าเพราะ Metfi ไปไกลกว่า Bitcoin ด้วยการเพิ่มเติมของกลไกการเผาโทเค็นที่เผา Metfi โทเค็นจะออกจากจำนวนรวมอย่างถาวร การขับเคลื่อนระบบ tokenomics นี้ทำให้ Metfi เป็นโทเค็นที่ไม่เฟ้อเพราะจำนวนรวมลดลงเรื่อยๆทำให้เป็นสินทรัพย์ที่จะต้านภาวะเงินเฟ้อและเก็บรักษามูลค่าได้ มีเพียง สาม วิธีเท่านั้นในการเป็นเจ้าของ Metfi หนึ่ง ซื้อจากตลาดเปิด หรือ สอง รับได้ทุก สิบสอง ชั่วโมงโดยเพียงการเป็นเจ้าของ Metfi เอ็น เอฟ ที หรือ สาม เป็น Metfi Influencer และรับ Metfi โทเค็นที่หายากเป็นรางวัลสำหรับงานและการสนับสนุนที่ยอดเยี่ยม ส่วนใหญ่ของ Metfi โทเค็นถูกเก็บไว้ใน สาม กระเป๋าเงินที่ควบคุมโดย Smart Contract กระเป๋าเงินที่ใหญ่ที่สุดคือ Staking Pool Contract ที่ถือ Metfi โทเค็นที่จะถูกแจกจ่ายให้กับเจ้าของ เอ็น เอฟ ที ทุก สิบสอง ชั่วโมงผ่านระบบ Staking Reward Pool นี้ถูกล็อกและป้องกันไม่ให้ถูกแก้ไขได้ กระเป๋าเงินที่ใหญ่เป็นลำดับสองคือ Metfi Vault ที่เก็บสามรองของ Metfi สามรองเหล่านี้ สามารถใช้จ่ายหรือโอนย้ายได้เฉพาะเมื่อชุมชนลงคะแนนเสียงเพื่อทำเช่นนั้น กระเป๋าเงินที่ใหญ่เป็นลำดับที่ สาม คือ Staking Manager Contract ซึ่งถือ Metfi โทเค็นทั้งหมดที่สมาชิกได้ stake ไว้ใน เอ็น เอฟ ที ของพวกเขามากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Metfi ที่หมุนเวียนทั้งหมดถูก stake และถูกเก็บไว้ในกระเป๋าเงินนี้ เครื่องมือทั้งหมดนี้เน้นความมุ่งมั่นระยะยาวในการนำประโยชน์และคุณค่าคุณภาพสูงสุด มายังชุมชน Metfi โดยการตอบแทนผู้ที่สนับสนุน DAO และภารกิจใหญ่ของเราในการเป็นศูนย์บ่มเพาะในด้าน Metaverse เอ ไอ และเว็บ สาม อันดับหนึ่งของโลก เยี่ยมชม Metfi ดอท ไอ โอ เพื่อเรียนรู้เพิ่มเติม